โทนเนอร์ที่เป็นหนึ่งในใจตลอดเวลาไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็จะเป็นแต้มไว้บริเวณที่เรารู้สึกว่าเจ็บสิวสิวจะขึ้นอ่ะเราจะแต้มไว้เลยใครที่ผิวสมดุลใต้ผิวพังนะผิวแห้งมากๆเป็นสิวอุดตันนะผิวแพ้นะแนะนำเลยมันจะมีความเป็นแบบเนื้อสีแบบเนี้ย เนี่ยเขาก็ไม่ต้องชุบแป้งไม่ต้องชุบอะไรใดๆเลยเขาก็จะซึมเข้าสู่ผิวของเราไปเลยอันนี้เห็นป้าของเราอะชุ่มชื้นทาแบบพวกเวลาวันแต่งหน้าหน้าแห้งๆอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยซึมไปแล้วเห็นปะทาไปแล้วจะรู้สึกเหมือนไม่ได้ทาอะไรแต่ทำให้ผิวหน้าเราดูชุ่มชื้นขึ้นอะ
One, two, three, funky.
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนค่ะขวัญนะคะ วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกแล้วในปี 2022 ก็ยังอยู่ที่เดิมนะทุกคนค่ะ ยังอยู่ที่เดิมแต่เพิ่มเติมก็มี item เพิ่มเติมมาให้ทุกคนแต่ item อะไรก็คือได้บอกไปแล้วแหละเนาะ เดี๋ยวรอมันเป็นรูปเป็นร่างก่อนเดี๋ยวขวัญจะมารีวิวแบบเจาะลึกให้อีกทีนึง อันนี้ก็เป็นแบบ body lotion ที่ขวัญตั้งใจทำมากๆ ทดลองสูตรอยู่มากกว่า 6 เดือนต่างๆนานา คืออันนี้เดี๋ยวเราค่อยไปพูดกัน แต่วันนี้ทุกคนค่ะสิ่งที่ขวัญจะมาพูดถึงก็คือจะเป็นในเรื่องของสกินแคร์ที่ดูแลผิวหน้า เพราะว่าเอาจริงในช่วงปีที่ผ่านมาหลายๆคนก็จะเห็นใช่ไหมว่าขวัญนะรีวิวทั้งในเรื่องของสกินแคร์เครื่องสำอางอาหารการกินการดูแลตัวเองอาหารทรงอาหารเสริมต่างๆนานา มันก็แบบหลากหลายใช่ไหมแล้วก็อยากรู้ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วอ่ะขวัญอินอะไรใช้อะไรเราชอบอะไรแบบที่มันเห็นผลอะไรที่ต้องซื้อซ้ำอะไรอย่างเงี้ยขวัญก็เลยรวบรวมมานะคะเป็นคลิปแบบย่อยแยกแต่ละ EG แต่ละ EP EG คืออะไรคือเราจะเอา IG กับ EP มารวมกันไม่ได้ ตอนนี้สมองคือแบบบงมากอะไรก็ไม่รู้เนาะคือจะบอกว่าขวัญได้ตั้งคำถามไปใน IG นะคะว่าอยากให้ขวัญทำรวมอันเดียวจบเลยหรือว่าแบบแยกเป็น EP ดีก็สรุปว่าแบบอยากให้แยกเป็น EP ดีกว่าก็เลย EP เรื่องผิวตัวก็ลงไปแล้วนะคะวันนี้จะเป็น EP ในเรื่องของสกินแคร์ดูแลผิวหน้าละกันเนาะจะมีอะไรบ้างนั้นเตรียมกระดาษและปากกาให้ดีค่ะแล้วเดี๋ยวไปจดกันเลยไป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 เลยอ๋ออย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยค่ะไปเลยค่ะ นี่ขวัญอัปเดตผิวหน้าให้ดูกันก่อนเลยนะ อันนี้คือขวัญนะไม่ได้ลงรองพื้นลงแค่กันแดดอย่างเดียวจริงๆ แล้วก็เขียนคิ้วเบาๆเบาๆจริงๆอ่ะคือลงกันแดดเน้นเผยผิวคือช่วงนี้เราต้องเผยผิวใช่ไหมแล้วดูดิผิวคือ glow มากๆรูขุมขนคือแบบแทบจะไม่เห็นเลย และอีกหนึ่งสิ่งที่ต้องตะโกนออกมาแบบดังๆเลยแบบดังๆจริงๆ คือรอยดำค่ะทุกคนค่ะปกติเนี่ยถ้าเห็นหน้าขวัญเวลาหน้าสดมันจะมีรอยดำเป็นเขม่าเขม่าแบบเพราะว่าขวัญนะเคยแพ้เครื่องมานะคะแล้วมันก็แบบทิ้งรอยดำไว้ตอนนั้นแบบฝันเสียมากๆ คือแบบรู้สึกผิวพังอ่ะ ก็เลยกู้กลับมานะคะ ทั้งในเรื่องของสมดุลใต้ชั้นผิวเอยในเรื่องของรอยดำเอยซึ่งมันได้ผลแบบได้ผลจริงๆอ่ะ ก็เอาเป็นว่าใครที่มีผิวหน้าผิวแห้ง ผิวเคยพังจากเซบเดิม หรือว่าแพ้อะไรใดๆมานะคะ มีรอยดำรูขุมขนกว้างหน้าเป็นสิวอุดตัน แล้วก็ผิวแห้งแบบ แห้งแบบแห้งกร้านมากๆอ่ะ คือขวัญอะปีนี้ได้เป็นแต่งหน้าใช่ป่ะแต่งหน้ากับช่างแต่งหน้าเขาบอกว่าเฮ้ยทำไมผิวหน้าดูเปลี่ยนไปจากเดิมที่แบบเคยแห้งอ่ะคือใครที่ผิวแห้งเยอะๆก็มาดูคลิปนี้ละกัน แล้วก็อาจจะเอาตัวที่ขวัญรีวิววันนี้ที่เป็นสกินแคร์ไปปรับใช้ดูว่าเอ้ยอะไรตัวไหนที่แบบน่าใช้บ้างตอบโจทย์ตัวเองบ้างเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูที่ชิ้นแรกกันเลยดีกว่าค่ะ เรามาเริ่มกันที่จุดเริ่มต้นเลยแล้วกันนะคะทุกคนค่ะการที่เราต้องมีผิวหน้าให้ดีเราต้องล้างหน้าให้สะอาดค่ะถึงเราจะทาแค่ครีมกันแดดเราก็ต้องล้างหน้าเราก็ต้องเช็ดเครื่องสำอางนึกออกว่าคือไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยฉันไม่ได้แต่งหน้าฉันล้างแค่น้ำเปล่าก็ได้อันนี้คือไม่ได้ผิดเลยนะคะคือตอบกขคงก็คือถ้าคิดว่าจะไม่ตอบข้อนี้ก็คือผิดไปเลยเนาะพูดอะไรอ่ะพูดไปเรื่อยจริงๆเนาะอ่ะตัวแรกนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ล้างหน้าที่ชอบมากก็จะเป็นตัวนี้ค่ะมิเรอิ Extra Sensitive Cleansing Water อ๋อลืมบอกก่อนนะทุกอย่างในนี้ไม่มีสปอนใดๆเลยนะเอาแบบใช้แล้วชอบมานั่งพูดให้ได้ฟังจริงแบบ real ๆเลยนะตัวนี้นะคะเป็นมิเรอิคือชอบมากใช้หมดไปหลายขวดแล้วชอบทั้งแบบจริงๆเขาจะมีนี่ด้วยนี่เป็นกระดาษทิชชู่เปียกอันนี้ขวัญจะไว้พกไปต่างจังหวัดซึ่งแผ่นเดียวเอาอยู่น้ำฉ่ำดีมากๆนะคะแต่อันนี้จะเป็นแบบขวดซึ่งก็จะเป็นแบบอ่อนโยนเป็น cleansing water นะคะนี่เขาเขียนไว้เลยเห็นปะ extra sensitive ตัวนี้นะคะใครที่เป็นสิวผิวแพ้ง่ายใช้ได้คือเขาจะอ่อนโยนมากๆไม่มีกลิ่นของแอลกอฮอล์ตีจมูกของคุณแน่นอนอันนี้คือแบบดีมากคือขวัญจะใช้แบบใช้หลายขวดเลยอะมันจะมีขวดไซส์ใหญ่ไซส์เล็กแต่ว่าเป็นโรคอะไรไม่รู้ชอบหยิบไซส์เล็กมาใช้เพราะรู้สึกว่าสะดวกสบายอะไรเงี้ยก็จะมีตรงนี้นะคะตรง โต๊ะแต่งหน้าแล้วก็จะมีขวดหนึ่งอยู่ในห้องน้ำคือจะแบบวางไว้หลากหลายมากแล้วก็ถ้าไปต่างจังหวัดก็พกเป็นแบบนี้ไปนี่นะคะเป็นสิ่งแรกที่แบบเฮ้ยแนะนำจริงๆต่อมานะคะชิ้นที่2ก็คือจะเป็นการล้างหน้าค่ะที่ผ่านมาถ้าตามขวัญจริงๆอ่ะจะเห็นว่าขวัญนะรีวิวอยู่แบรนด์เดียวเลยในโฟมล้างหน้าที่ขวัญชอบใช้ตลอดเวลาคือจะเป็นเมนโทริทัมใช่ไหมคือชอบมากๆคือใช้แล้วมันรู้สึกว่าสิวไม่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่คันหน้าแต่ปีนี้ขวัญก็ย้อนกลับมาใช้แบรนด์ที่ขวัญเคยใช้ก่อนหน้าเมนโทริทัมก็คือโปรเมดค่ะโปรเมดตัวนี้เป็นตัว Extra Sentin Cleansing Foam คือเอาจริงๆมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ขวัญนะคลั่งมากๆกับการใช้ผลิตภัณฑ์ของโปรเมดทั้งไลน์ไม่ว่าจะเป็นครีมกันแดดหรืออะไรยังไงอะไรเงี้ยแล้วขวัญก็ drop ใช้ไปเพราะว่าเหมือน เราไม่ค่อยเห็นโฆษณาหรืออะไรต่างๆนานามันก็เลยแบบหลงลืมไปต่างๆเนาะแล้วพอแบบไปเดินร้านขายยาแล้วเจอมันหลอดละ80กว่าบาทแล้ว1แถม1ก็เลยเอ้ยซื้อมาเลยประจวบเหมาะกับช่วงนี้เราคลั่งอะไรที่เป็นแบบ Astaxanthin น่ะซึ่งขวัญเอาใส่มาในครีมหมดด้วยนะอันนี้แอบ tie-in ของตัวเองเอาใส่มาในโลชั่นของขวัญด้วยในเรื่องของการเรื่องริ้วรอยเรื่องทำให้ผิวของเราอ่ะเต่งตึงกระชับอะไรอย่างเงี้ยขวัญเห็นประโยชน์ของเขาที่ค่อนข้างเยอะขวัญก็เลยเลือกใช้โฟมล้างหน้าที่มีส่วนผสมของ astaxanthin นะคะซึ่งตัวนี้ดีมากๆผิวไม่คันใช้แล้วหน้าไม่เอียดนะคะตัวนี้ก็คือแนะนำนะคะ ต่อมานะคะพอล้างหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมเราก็จะเช็ดโทนเนอร์กันค่ะโทนเนอร์ที่เป็นหนึ่งในใจตลอดเวลาไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็จะเป็น DAI นะคะ DAI ยังเป็น top ที่อยู่ทุกปีของขวัญจริงๆคือต้องเป็นสินค้าเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีติดบ้านอยู่ทุกๆปีอ่ะมีอยู่ตลอดอันนี้คือขวดเก่าให้ดูเลยว่าใช้แล้วชอบจริงๆใช้จนหมดใครที่ผิวสมดุลใต้ผิวพังนะผิวแห้งมากๆเป็นสิวอุดตันนะผิวแพ้นะแนะนำเลยเพราะว่ามันช่วยกอบกู้ผิวหน้าขวัญในช่วงที่มันแพ้ให้กลับมาโอเคขึ้นจริงๆเดี๋ยวขวัญถ้าหารูปเจอจะแปะรูปให้ได้ดูละกันคือมันช่วยได้จริงๆตัวนี้นะคะจะเป็น ตัวโทนเนอร์ของเขาดีมากดีแบบดีแล้วกลิ่นละมุนมากๆกลิ่นดีอะแนะนำเลยไปซื้อมาใช้แล้วราคาคือไม่ได้แพงถ้าช่วงไหนลดคือแนะนำตุนเถอะตุนเลยคือมัน work มากๆมัน work แบบ work อะเนาะของ DAI นะคะอีกหนึ่งสิ่งของ DAI ที่แบบชอบมากๆเป็น favorite แบบปีที่แล้วก็เป็นปีที่แล้วก็ติดแต่อาจจะเป็นแบบแพ็กเกจอีกอย่างหนึ่งอะไรเงี้ยอันนี้จะเป็นอีกไซส์หนึ่งของเขานะคะจะเป็นไซส์ใหญ่ขึ้นกว่าอันเดิมอันนี้จะบอกว่าดีมากชอบมากคือเนี่ยอย่างวันนี้ขวัญไม่ได้ลงรองพื้นลงแค่กันแดดอะแล้วขวัญก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันตอบโจทย์คือมันจะปรับให้สีผิวของเราอะกระจ่างขึ้น1 step และที่สำคัญคือมันจะมีความเป็นแบบเนื้อสีแบบเนี้ย เนี่ยแล้วเวลาทาไปใช่ปะเขาก็ไม่ต้องเซ็ตแป้งไม่ต้องเซ็ตอะไรใดๆเลยคือเขาก็จะซึมเข้าสู่ผิวของเราไปเลยอันนี้เห็นปะ เนี่ยแล้วเราก็ลงแบบลงสีแก้มลงอะไรใดๆทาคิ้วทาปากอะไรก็คือได้เลยเนี่ยเห็นปะเนี่ยคือเนื้อเขาจะ smooth ไปเลยแล้วแบบเบาบางผิวมากๆไม่ตกร่องไม่เป็นคราบไม่หนักหน้าคือดีอะแล้วก็สิวไม่อุดตันใช้ทุกปีชอบมากๆนะคะสำหรับ DAI 2 ตัวนี้เป็นตัวโทนเนอร์น้ำตบแบบนี้นะคะกับตัว sunscreen ของเขาตัวนี้เป็น the best ที่แบบครองใจขวัญอยู่ทุกปีจริงๆของ DAI นะคะไปหาซื้อกันค่ะคืออย่างนี้ค่ะทุกคนค่ะขวัญต้องอธิบายก่อนว่าปกติแล้วขวัญจะแบ่งสกินแคร์เนี่ยเป็น2เซตคือเซตเช้ากับเซตเย็นเซตเย็นเนี่ยก็จะเป็นแบบจัดเต็มในเรื่องของความชุ่มชื้นอัดแน่นๆเลยแบบเนื้อแน่นๆแต่ว่าตอนเช้าจะเป็นอะไรที่แบบ light ๆหน่อยไม่หนักหน้าเน้นความไม่เยิ้มเน้นความเบาสบายผิวคุมมันไม่ทำให้แบบหน้าไหลอะไรอย่างเงี้ยเนาะซึ่งหลังจากที่ขวัญเช็ดโทนเนอร์เนี่ยเช็ดหลังล้างหน้าทั้งเช้าทั้งเย็นนะแล้วก็จะตามด้วยน้ำตบน้ำตบอันนี้ก็ใช้ทั้งเช้าทั้งเย็นเหมือนกันคือเช็ดโทนเนอร์เสร็จก็จะตามด้วยน้ำตบตัวนี้เคยรีวิวไปแล้วใช้จริงๆเห็นปะคือชอบมากๆเป็นน้ำตบเห็ดของดรวิกาค่ะทุกคนค่ะวิกาสกินแคร์คือมันดีมากๆมันจะช่วยในเรื่องของลดโอกาสการเกิดสิวอุดตันซ้ำๆอ่ะแล้วก็เรื่องของรอยแดงอ่ะคือขวัญอ่ะมีทั้งรอยแดงบางๆแล้วก็รอยดำจากการที่เราแพ้มาใช่ปะตัวนี้เขาจะช่วยทำให้รอยแดงของเราอ่ะมันแบบทุเลาลงเหมือนลดการอักเสบใต้ชั้นผิวอ่ะคือเขาเป็นน้ำตบเห็ดอ่ะคือใครที่เคยใช้น้ำตบเห็ดแบรนด์ดังที่เป็น counter brand อ่ะก็อาจจะบางคนก็แพ้บางคนก็รู้สึกว่าเอ้ยราคาสูงอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้คือราคาน่ารักแล้วตอบโจทย์คล้ายๆกันเลยเหมือนเป็นแฝดกันอ่ะคือดีมากอ่ะน้องตัวนี้นะคะใช้จริงๆลองไปหาซื้อกันของ Wicca Skincare ตัวนี้นะคะอีกหนึ่งตัวนะคะที่คือช่วงหลังอะตอนเช้าๆขวัญอะจะชอบใช้สกินแคร์ของหมอซะส่วนใหญ่แต่ขวัญไม่ได้ไปคลินิกเขานะคือไม่ได้ไปที่คลินิกเขาแต่บางตัวเนี่ยก็คือเขามีการส่งมาให้ทดลองต่างๆนานาเราก็ลองใช้แล้วรู้สึกเฮ้ยชอบแล้วหนึ่งสิ่งที่กล้าใช้เพราะว่าเขามาจากหมอไงคือเขามีความรู้มีวิชาการมีอะไรอย่างเงี้ยมันน่าเชื่อถือแล้วเขาก็ปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ครีมตามทั่วไปที่เราเดินไปหาซื้อตามตลาดหรืออะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะคือเขาก็น่าเชื่อถือในระดับหนึ่งที่โอเคเขาทดลองมาแล้วเขามีผลรับรองต่างๆนานาอะไรอย่างเงี้ยอีกหนึ่งตัวนะคะจากคลินิกอันนี้เป็นคลินิกที่ตอนพาคุณแม่ไปทำร้อยไหมเนาะคุณหมอ ชื่ออะไรคุณหมอบิวตี้ป้าชื่ออะไรอะเชอรี่คือคุณหมอเชอรี่อันนี้คือตอนที่พาคุณแม่ไปอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ตัวนี้มานะคะเป็นตัวDaily Essence นะคะเอาไว้ทาตอนช่วงที่ทาตัวนี้เสร็จแล้วเขาจะเป็นน้ำใสๆทุกคนเป็นน้ำใสๆแบบเนี้ยแล้วแต่เขาจะทำให้หน้าของเราอะชุ่มชื้นทาแบบพวกเวลาวันแต่งหน้าหน้าแห้งๆอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยซึมไปแล้วเห็นปะ คือเขาจะแบบเบาบางมากๆ แต่ผิวหน้าคือใต้ชั้นผิวเราฉ่ำอะทาไปแล้วจะรู้สึกเหมือนไม่ได้ทาอะไร แต่ทำให้ผิวหน้าเราดูชุ่มชื้นขึ้นอะคือชอบนะคะตัวเนี้ยลองไปหาซื้อกันของ Dr. Cherry Beauty เนาะตัวนี้แล้วก็จริงๆอ่ะก็ชอบตัวกันแดดของเขาด้วยก็จะเป็นขวดสีขาว อันนั้นก็ชอบเหมือนกัน แต่ว่าถ้าถามความชอบระหว่าง DI กับตัวของ Dr. Cherry จะชอบ DI มากกว่า แต่ถามว่าตัวกันแดดของ Dr. Cherry ดีไหมก็คือดีนึกออกปะเออก็คือเป็นสกินแคร์ที่แนะนำนะคะของ Dr. Cherry Beauty แล้วก็ของคุณหมอวิก้าสกินแคร์นะคะ อันนี้เป็นสกินแคร์ของคุณหมอที่แนะนำนะคะสองตัวนี้ no sponsor ทั้งคู่นะคะอันนี้ชอบมากๆ อันนี้ก็จะเป็นสกินแคร์ช่วงเช้าที่ใช้คือจะใช้อยู่แค่นี้เลย ลงโทนเช็ดโทนเนอร์ ลงกันแดดทา essence อะไรที่เป็นน้ำน้ำทั้งหลายเนี่ย จะเอาไปอัดตอนเช้านะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่ทาอะไรเลยตอนเช้าผิวมันคือขวัญไม่ชอบให้หน้ามันแห้งอะ่ะ เออคืออันเนี้ยคือตอบโจทย์ ส่วนตอนกลางคืนก็จะจัดหนักจัดเต็มเลยค่ะ ก็จะเช็ดโทนเนอร์ DI เหมือนเดิมใช่ปะแล้วก็จะ ทาตัวนี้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  เนี่ยตามจะหมดแล้วเหมือนกันนะคะ เป็นตัว Vichy Mineral ตัวนี้เป็น booster เหมือนเป็นfirst skin care ทุกคน คือขวัญจะลงตัวนี้หลังจากที่เช็ดโทนเนอร์เสร็จแล้ว คือเขาจะเป็นเนื้อน้ำๆแบบนี้นี่ใช้จะหมดแล้วจริงๆ แล้วจะมีแบบหลอดด้วยแบบหลอดคือบิ๊กยิบไปแล้วนะคะ ตัวนี้คือเวลาลงแล้วผิวมันจะเหมือนแบบเตรียมให้สกินแคร์ที่เราจะลงขั้นตอนถัดไปอ่ะเข้าทำงานได้ดียิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้คือ work มากๆนะคะ แนะนำเลยของ Vichy หาซื้อได้ง่ายมากนะคะ อันนี้นะคะ ต่อมา เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่วนเวียนอยู่กับร้านขายยาเหมือนกันช่วงที่ผ่านมานะคะ ในปีที่ผ่านมาเนี่ยก็จะใช้สกินแคร์ที่อยู่ในไทยรัฐค่อนข้างเยอะ อย่างตัวนี้ก็จะเป็นหนึ่งสิ่งที่อันนี้เป็นหลอดที่ 3 แล้วนะคะเบนเซกขวัญใช้ AC 2ครึ่งนะคะ ตัวนี้ขวัญจะทาบางๆ ประมาณ 15 นาที แล้วก็ล้างออกนะคะ ก่อนล้างหน้า ทาตอน ไหนก็ได้ที่เราคิดว่าเราอยากทาจริงๆเอาคือแล้วแต่คือบางทีขวัญก็ทาตื่นนอนมาขวัญก็ทาหรือว่าบางทีก็เช็ดเครื่องสำอางเสร็จก็ทาแล้วก็ไปล้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยคือแล้วแต่ว่าเราจะทาตอนไหนแต่อย่าทาเยอะนะไม่ต้องทาหนาทาบางๆเขาจะช่วยลดโอกาสการเกิดสิวพวกคนที่เป็นสิวอักเสบสิวเยอะๆสิวแพ้แมสอะไรอย่างเงี้ยแนะนำนะคะ ตัวนี้คือโอเค แต่อย่าทาเยอะเพราะถ้าทาเยอะแล้วทิ้งไว้นานน่าจะแห้งนะคะใต้ชั้นผิวจะแห้งมากๆนะคะ ตัวนี้อีกหนึ่งตัวในร้านขายยานะคะ ก็คือตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรอะโฮลิก้าเหรอตัวนี้คือขวัญนะซื้อหลอดเล็กมาลองก่อนแต่มัน work มากๆเดี๋ยวจะไปซื้อหลอดใหญ่เลยนะคะเขาจะช่วยในเรื่องของการลดแบบพวกเวลาที่เราเป็นสิวอักเสบขึ้นมาแล้วอย่างเงี้ยแล้วเราไม่อยากให้มันเป็นรอยดำคือขวัญนะเป็นคนที่เป็นสิวนิดนึงอะรอยดำก็ทิ้งแล้วเนาะขวัญก็จะทาตัวนี้แต้มไว้บริเวณที่เรารู้สึกว่าเจ็บผิวสิวจะขึ้นอะเราจะแต้มไว้เลยนะคะ ตัวนี้แนะนำเลยเดี๋ยวว่าจะไปซื้อหลอดใหญ่มาติดบ้านเหมือนกัน work มากๆนะคะโอเคพอต่อมานะคะ เดี๋ยวเราไปอยู่ในช่วงของกลางคืนต่ออันนี้นะคะ เป็นของอิปซ่า เนี่ยก็เป็นตระกูลที่ใช้แล้วใช้อีกชอบชอบเหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เห็นปะจะหมดแล้ว คืออิปซ่าเนี่ยเขาจะว้าวตรงที่ว่าเราอ่ะสามารถไปตรวจสภาพผิวกับเขาก่อนได้ คือใครที่แบบไม่รู้ว่าต้องใช้สกินแคร์อะไร สภาพผิวเราเป็นแบบไหนต้องการอะไรกันแน่นะ อะไรอย่างเงี้ย ก็คือตรงเข้าไปที่เคาน์เตอร์อิปซ่าก่อนแล้วก็ไปตรวจสภาพผิวนะคะ เขาจะจัดเป็น first skin care ที่เหมาะสมกับผิวของเรา คือเอาง่ายๆ เรามีขวดนี้ติดบ้านไว้ ถ้าเราจะเป็นผิวนั้นผิวโน้นผิวนี้อย่างน้อยเนี่ยตัวนี้คือทำมาเพื่อตอบโจทย์ผิวของคุณตัวนี้นะคะ อย่างอันเนี้ยขวัญจะใช้เบอร์ 5 เพราะขวัญไปตรวจสภาพผิวมาแล้วเขาบอกว่าเบอร์5เหมาะกับขวัญคืออย่างมิ้นเคยไปตรวจกับขวัญก็จะใช้คนละเบอร์กับขวัญอย่างเงี้ยคือเขาก็จะเป็นสกินแคร์ขวดที่เหมาะกับสภาพผิวของเราจริงๆนะคะเนี่ยใช้จะหมดแล้วพอขวัญลงตัวนั้นเสร็จผมก็จะลงตัวนี้ปรับสภาพผิวไปก่อนนะคะเพื่อเหมือนเป็น base เบื้องต้นนะว่าแบบเฮ้ยผิวเราควรได้รับอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็จะมีตัวนี้ค่ะเป็นอิปซ่าเหมือนกันตัวนี้จะ เป็นตัวเหมือน ทำให้ผิวหน้าของเราอ่ะปรับให้มันดูสว่างขึ้นดูแบบ bright ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยคือตัวแบบเนี้ยขวัญมีค่อนข้างเยอะนะจริงๆ SK2 ก็มีมันอยู่ท้ายคล้ายๆกันนะคะตัวนี้ก็คือก็เป็นตัวใหม่ที่เพิ่งได้ลองใช้ปีที่ผ่านมาแล้วรู้สึกว่าชอบนะคะ SK2 ก็คือยังอยู่สลับกันใช้ทั่วๆไปแล้วก็จะมีอีกหนึ่งตัวอีกหนึ่งตัวอีกหนึ่งตัวอยู่ไหนไม่รู้อ่ะของอ๋ออยู่นี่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  ตัวนี้นะคะน่าจะเคยรู้จักกันอยู่แล้วเนี่ยก็จะเป็นแบบไทยคล้ายๆกันคือช่วยปรับให้หน้ามันดูขาวขึ้นแต่มันไม่ได้ใช้สารนะทุกคนค่ะคือเขาจะช่วยเหมือนทำให้ผิวหน้าของเรามันดูนวลขึ้นดูแบบกระจ่างขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอันนี้จะเป็นครีมตระกูลเดียวกันที่แบบแล้วแต่วันไหนแบบสบายใจจะหยิบสิ่งไหนมาใช้ก็คือใช้อะไรอย่างนี้นะคะอีกหนึ่งตระกูลนะคะคือขวัญนะจะชอบแบ่งแยกชั้นวางอะตามสี <laughs> อีกหนึ่งตระกูลที่ก็ใช้อยู่นะคะก็จะเป็นไบโอเติมตัวนี้นะคะซึ่งเก่าแก่มากๆใช้น่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วตัวนี้จะเป็นน้ำตบนะคะก็ใช้นะไลท์แพลงก์ตอนบางวันรู้สึกว่าแบบผิวดูช่วงนี้ทำไม คันๆจังหรือว่าแพ้ง่ายจังอะไรอย่างเงี้ยช่วงไหนที่รู้สึกว่าผิวบอบบางอ่ะขวัญจะใช้ตัวนี้ตบหน้านะคะเพราะมันรู้สึกว่าเฮ้ยถึงกลิ่นเขาจะเหมือนแบบคาวๆนิดนึงแต่เขาแบบเอาอยู่ในเรื่องของการแบบช่วงไหนที่เรารู้สึกว่าเราคันหน้ารู้สึกว่าแบบ เป็นผื่นๆอะไรอย่างเงี้ยใช้ไบโอเติมรู้สึกว่าเอาอยู่นะคะเราก็จะใช้ตัวนี้ด้วยไลท์แพลงก์ตอนที่เป็นตัวเขาเรียกว่าอะไรอันเนี้ยเซรั่มอ่ะเป็นหลอดๆอันเนี้ยก็คือดีเข้มข้นนะคะก็จะใช้คู่กันคือเอาง่ายๆวันไหนที่หยิบตัวเนี้ยวันไหนที่ผิวรู้สึกว่าระคายเคืองอ่ะใช้ตัวนี้กับตัวนี้นะคะก็จะแบ่งแยกประมาณนี้เพราะว่าเอาจริงขวัญมีสกินแคร์ให้ลองใช้ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆวันนี้ก็คือหยิบมาพูดตัวที่ใช้จริงๆแล้วใครที่มีปัญหาผิวเหมือนขวัญน่ะก็ไปลองหาเฉพาะจุดพวกนี้ที่ขวัญใช้อ่ะไปลองซื้อมาใช้กันดูว่าขวัญคิดว่าเฮ้ยมันเอาอยู่มันใช้ได้จริงๆนะ ต่อมานะคะเป็นในเรื่องของผิวให้มันแบบกระจ่างใสขึ้นคืออย่างที่บอกว่าขวัญอะสีผิวมันจะมีแบบรอยดำฝังอยู่ใช่ป่ะแล้วมันก็ต้องใช้ในเรื่องของการปรับสีผิวให้มันสม่ำเสมอกันขวัญใช้ตัวนี้เป็นตัวคลินิกนะคะคลินิกเนี่ยดังอยู่แล้วในเรื่องของการปรับให้สีผิวเนี่ยเม็ดสี balance กันเพราะว่ามันจะมีคลินิก Better ใช่ป่ะตัวนั้นอะ Even Better ตัวนั้นก็จะช่วยแบบเหมือนเขามีโฆษณาให้ดูเลยว่าไข่แบบทำยังไงให้มันเป็นสีนวลเหมือนกันทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตัวเนี้ยก็เป็นเหมือนอีกตัวนึงที่เพิ่งออกมาเป็นขวดสีม่วงนะคะดีมากตัวเนี้ยคือเขาจะช่วยเหมือนปรับให้ผิวหน้าของเราอ่ะมันดูแบบเนียนขึ้นดูสีสม่ำเสมอขึ้นแล้วมันสม่ำเสมอขึ้นจริงๆอ่ะดูดิอ่ะคือมันสม่ำเสมอขึ้นจริงๆกับอีกหนึ่งตัวที่ช่วยในเรื่องรอยดำปีนี้ได้เป็นอย่างดีมากๆก็คือตัวนี้เลยค่ะ Clear Note the best มากๆ คือรอยดำจางลงแบบเฮ้ย จริง คือปีนี้จริงไม่ได้ใช้คิวเลย ไม่ได้ใช้คิวเลย แต่ใช้ตัวนี้เอาอยู่ทุกคน คือหาซื้อได้ในเซเว่นก็มีนะ เป็นซองๆอ่ะ เป็นซองๆหาซื้อได้ในเซเว่น คือขวัญจะใช้ที่มันเป็นสีม่วงนะ ดูสีตรงนี้ เนี่ย Dark Spot นะคะ Bright Serum ตัวนี้คือเอารอยดำอยู่มากๆ ขวัญชอบแบบชอบอะแล้วดีไซน์ขวดเขาน่ารักมากเลยดูดิ เนี่ยดีอะแต่ว่าถ้าจริงๆในเรื่องของโฟมล้างหน้าไม่ได้ตอบโจทย์ขวัญขนาดนั้น แต่ตัวนี้คือตอบโจทย์มากๆ ตอบโจทย์แบบตอบโจทย์เลยอะคือรอยดำจางแบบ สังเกตแล้วใช่อ่ะ มันใช่จริงๆอ่ะ <laughs> work แบบ work เลยอะค่ะ ต่อมานะคะเป็นเซตซีรีส์สุดท้ายแล้วกันที่จะเอามาพูดถึง เพราะว่าอย่างวันนี้ขวัญจะแบ่งหลากหลาย section เลยใช่ป่ะว่าในเรื่องของการดูแลผิวช่วงเช้า ในเรื่องของผิวแพ้ง่ายในเรื่องของ everyday ทุกวันอะไรอย่างเงี้ยว่าตอน night day อะไร night routine ทาอะไรยังไงบ้าง อีกหนึ่งตระกูลนะคะที่อยากจะแนะนำก็จะเป็นพวก sleeping mask คือวันไหนเนี่ยขวัญไม่ได้แบบขยันทุกวันทุกคนนึกดูป่ะคือสกินแคร์ตอนนี้ขวัญเต็มโต๊ะเลยแล้วเวลาที่เราจะหยิบใช้บางวันมันก็ขี้เกียจอะมันจะมีวันที่เราขี้เกียจแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยอยากพักหน้าแล้วทาตัวเดียวจบมีวันนั้นมีนะคะ แต่ก็จะไม่ลืมที่จะเช็ดโทนเนอร์นะคือเช็ดโทนเนอร์ก่อนโทนเนอร์นี่คือขาดไม่ได้นะคะทุกคน อันนี้จะเป็นในตระกูลของ sleeping mask ที่แนะนำละกันคือเอาว่า ก็ดีทุกตัว ก็ไม่นั้นก็คงไม่หยิบมาใช้อะไรอย่างเงี้ยเนาะก็จะเป็นตัวนี้ตัวนี้ชอบมากนะคะ Huxley อ่านถูกปะคือมันเป็นชื่อแบบเกาหลีอะชอบมากๆนะคะอันนี้คือซื้อหลอดเล็กมา เพราะว่าไม่ใช้หลอดใหญ่ไม่ค่อยทันนะคะ ชอบซื้อหลอดเล็กๆแบบนี้มากกว่า ดีมากในวันที่เรารู้สึกว่าเราขี้เกียจทาสกินแคร์ตัวนี้เอาอยู่นะคะ วันไหนหรือว่าไหนที่รู้สึกว่าไป hang out มาได้ๆแล้วขี้เกียจมากๆนะคะก็จะใช้แบบตัวนี้ในการแบบมาร์กหน้าลงไปแล้วก็นอนไปเลยตื่นเช้ามาคือผิวก็ไม่ได้แห้งมากอะไรอย่างนี้ แล้วก็จะมีตัวนี้ของชิเซโดนะคะ เป็นกระปุกตัวนี้ก็ควักแล้วก็แบบเบิบให้หนักหน้าไปเลยให้เต็มที่ไปเลยนะคะ ก็จะประมาณนี้ถ้าเป็นแบบตระกูลที่แบบมาร์กหน้าแล้วนอนอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีติดไว้เพราะว่าไหนเรารู้สึกว่าเราขี้เกียจอะก็จะหยิบเขาเลยโดยที่ไม่ต้องคิดอะไรอะไรอย่างเงี้ยเนาะโอเค วันนี้ก็ไปก่อนแล้วแล้วเดี๋ยว EP หน้านะคะ จะมาจัดให้ในเรื่องของอาหารเสริมเนาะเพราะว่าในปีที่ผ่านมาเราก็รีวิวอาหารเสริมค่อนข้างเยอะ มีอะไรที่ยังเป็นสิ่งที่เรากินอยู่แล้วเราอินเราชอบเราแบบหยิบมาพูดเป็น favorite ของปีที่ผ่านมากันบ้างก็กดไลค์กด subscribe แล้วก็ติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้ก็ไปก่อนแล้วให้ดูผิวกันก่อน ให้ดูผิวตัวกันก่อนนะคะปลายยาวไปก่อนรอแป๊บหนึ่งนะคะ คาดว่าถ้าเอา rate เลยนะ มีนาได้ขายแน่นอน แต่ให้รอก่อนเพราะตอนนี้เนื้อครีมอะคือเสร็จเรียบร้อยแล้วดีลกับโรงงานเรียบร้อยแล้วว่าโอเคฉันเอาสูตรนี้เป็นสูตรที่แบบปรับมามากกว่า 5 เดือนจริงๆอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้มันติดในเรื่องของหลอดนะคะ ต้องใช้เวลาในการผลิตหลอดนิดนึงเนาะก็รอกันก่อนนะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ อยากให้ทุกคนมีผิวที่ดีขึ้นมากๆ คือไม่จำเป็นต้องขาวแต่ให้ดูอิ่มน้ำดูสุขภาพดีดูไม่แห้งกร้านอะไรอย่างเงี้ยน่าสัมผัสก็พอแล้ว โอเค เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้ไปแล้ว Happy New Year อีกหนึ่งครั้งนะคะบ๊ายบายค่ะ